มาครับโดดสุดท้ายครับโดดที่สี่ครับกับโรเจอร์ชิทเกม22ครับหรือ RDAG นะในกลุ่มนี้ครับมีไทยลาวมาเลเซียแล้วก็พม่าครับไปครับ เริ่มจากด้านบนครับบริเวณฮอร์เรอาหุมาดาครับหูบเขาบอกชื่อนี้ผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าดาอะไรภาษาไทยนะแต่ว่าลงมาครับเป็นการขับทางค่อนข้างยาวเออต้องนี้ว่าโดดสีนี่คือขับทางยาวมากเนี่ยถ้าถ้าดูจากระยะทางจริงแล้วอ่ะแบบมันมันไกลกว่าโดดสารกว่สองร้อหนึ่งพอสมควรครับเสน้นทาง แต่ตรงนี้ครับโดดสีครับมาเลเซียสีแดงครับทีไทยสีเหลืองแล้วก็เมียนมาสีฟ้าตามเพื่อทีมลาวสีบวกแล้วเอาไปติดกันอีกแล้วครับโอ้โหรถมันเป๋หรืออย่างไรครับมาเลเซียครับกับทางด้านของทีมลาวตอนนี้ครับเป็นเมียนมาที่ขึ้นนําที่1อีกแล้วครับแบบทุกรอบครับตามว่าทีมไทยอยู่ที่2แล้วทีมไทยเบียดแซงขึ้นมาได้แต่เขาก็ตามมาอย่างไม่ลดละครับพยายามจะหักเลี้ยวอยู่ ึบบตรงนี้เป็นมีกองฟางให้สะดุดอยู่ต้องระวังนะครับแล้วทีมลาวอุย้ยเกือบครับ <c oughs> กเกือบจะเป๋ไปอีกหนึ่งทีกลายเป็นทีมไทยตกอ,อยู่ที่3มครับต้องพยายามตามคะต้องพยายามตามครับต้องพยายามตามไปเรื่อยๆครับพ <c oughs> ม่าขึ้นอยู่ที่1อยู่ครับแล้วยังไงต่อตรงนี้ไต่ค่อนข้างค่อนข้างยากครับขับผ่านนี่ครับ <c oughs> อติดเรียบร้อยครับอ กลายเป็นว่ามาเลเซียครับหล่นไปอยู่ที่รั้งท้ายเลยฮะโดนแซงไปแบบเอาแล้วตรงนี้เบนมาครับเป๋ครับลดติดดิครับตรงนี้ครับหักมาครับเป็นทีมลาวทีมลาวดูจะเชี่ยวชาญการขับผ่านในพวกนี้นะแต่ว่าขับคล่องมากเลยตรงนี้ครับทีมไทยกับทีมลาวเบียดแย่งกันครับตำแหน่งอยากจะตามมาอยู่ครับแต่ว่าเออหักซ้ายไปอีกหนึ่งทีครับมาตามมาที่สามครับมาเลเซียตามมาที่สี่ฮะ ไปต่ออีกหนึ่งครั้งครับโอ้มาเลเซียรครับอยู่ที่4ค่อนข้างจะตามหลังทีมไทยนำลาวมาก็จริงแต่ว่าลาวเหมือนจะบี้ตามมาย,ยังไม่ลดละครับเอามาตามมายอยู่ที่3ห่างอยู่หลายช่วงตัวฮะมาเลเซียที่สี่ครับต้องขับลุยกองฟาครับลงไปให้ได้ข้างหน้าครับทีมลาวหักแซงท้งทีานทีมไทยขึ้นไปครับ แต่หาไม่มากครับเราเป็นพม่าเบียดตามมาอยู่ที่3ครับเอาล้วทีไปเซียไปติดกองหินอีกแล้วแล้วตรงนี้เอ้ยเบียดบาส่ทีมไทยบอกไม่ยอมครับไม่ยอมฮะแล้วตรงนี้ครับถึงเมืองครับเอาละครับเซกชั่น1เริ่มต้นการยิงเป้าครับเซกชั่น1ครับกับการยิงเป้าโดยใช้ปืนกลเบาครับนี่ครับทีมไทยเล่นมาอยู่บริเวณท้ายเมืองเลยครับเพื่อที่จะหามุมดีๆครับอันนี้ไม่ใช่ทีมไทยนะขอไปเป็น ทางด้านสีแดงครับก็คือทีมเดี๋ยนะผมไม่แน่ใจน่าจะมาเลเซียมเหยีแดงมาเลเซียใช่ครับรุดปืนครับรุดปืนสังเกตว่าจะมีแต่ปืนคนเบานะครับอันนี้ทีมไทยครับสีเหลืองแน่นอนนะครับอย่างสีเหลืองครับเยลโล่ครับจากับป้าที่มันเคลื่อนที่อยู่นี้ครับนี่ฮะเก็บเป้านิ่งก่อนเป้านิ่งจะมีอยู่น้อยครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรีบแย่งชิงกังครับแล้วก็กระสุนปืนกับของแต่งเนี่ยโอ้ตรงนี้ไม่ทันครับดูแต้มกันครับตอนนี้ทีมไทยขึ้นนำที่หนึ่งครับเจ็ดสิบแต้มครับพม่าที่สองครับลาวอยู่ที่สามส่วนมาเลเซียครับที่มาหลังสุดเลยครับที่โหลอยู่ครับสิบสี่แต้ม ใคห่างจากลาอยู่ประมาณ10แต้มครับแดแต้มนะครับ6แต้มนะครับตามมาเรื่อยๆลยครับลาเอาครับทีมไทยต้องหนีห่างไปให้ได้ครับแต่ในขณะเดียวกันครับสเปเชียลทาร์เก็ตครับเปิดแพลตฟอร์มขึ้นมาให้ได้เล่นกันนะต้องมายิงกันตรงนี้ครับนี่ครับเอาครับแดงครับยิงไปฮะเป็นฟ้าครับ นี่ครับทีมไทยฮะทีมไทยครับร้อยยี่สิบสองแต้มตามหลังทีมลาวอยู่ครับทีมลาวร้อยหกสิบกว่าแต้มนะครับโอ้แล้วขับเพี้ยวนครับสี่ประเทศครับพราตรงนี้แต้มแบบเริ่มไม่ห่างแล้วแต่พยวยาเซียอยู่ประมาณหลังท้ายเลยครับทีมลาวตามทีมไทยอยู่นิดนึงครับลาวขึ้นที่หนึ่งครับเมียนมาที่สามที่สองครับทีมไทยที่สาม ทิมไทยพยายามบี้กับพม่าอยู่ครับบี้กับพม่าอยู่ขาดสองแต้มห่างเจ็ดแต้มแล้วเอาละครับกลายเป็นว่าพม่านาขึ้นนําห่างขึ้นไปพม่านําห่างลาวนาห่างไทยครับยังไงครับโอ้โหขึ้นไปสามร้อยครับแล้วพม่าครับแบบนี้ขึ้นรถก่อนแน่นอนพม่าขึ้นรถก่อนแน่นอนแต่ว่าเหมือนจะลืมเพื่อนหรือเปล่าครับขอสามร้อยแต้มแล้วไปได้ครับอย่าลืมเอาครับเอาเขายังไงเอาแล้วครับแบบนี้ต้องไปครับต้องไปครับ ทีมลาวกับพม่าครับออกตัวไปก่อนแล้วพมา่าเบียดแสงในจังหวะสุดท้ายทีมไทยกํลาลังตามมาครับกํลาลังตามมาพม่ากับลาวครับบี้คู่ขี้กันไปแต่ว่าโอ้โหทีมไทยตามมาที่3ครับก็ค่อยๆตามมานะครับเพราะว่าแต้มห่างกันไม่เยอะเนื่องจากสา0อยแต้มแต่ว่าทีมมาเลเซียรครับอยู่ในเซสชันหนึ่งคนเดียวครับรังท้ายแล้วเอาไปโอ้โหดิฟตันโค้งครับนี่ครับ พยายามยิงเอา,เอาตัวของสป,ปีดบูธนะครับทีมไทยห่างอยู่6วิครับ6วินาทีก็ยังพอจะแซงกลับขึ้นมาได้อยู่ครับอแล้วทีมลาวครับตรงนี้ผ่านตรงด้านโรงงานครับทะลุปไปแล้วฮู้ยนี่ครับมาฮะยังขับแบบนิ่งอยู่ครับอุย้ยแล้ว น่าจับตาตรงที่ว่าทีมไทยอ่ะเก็บตัวสปีดทาร์กเก็ตได้น้อยมากครับซึ่งมันทำให้เนี่ยครับเวลาขับรถอ่ะทีมลาวกับมาเลาเซียเขาจะแบบออกตัวได้แบบข้างไวนะคือ3ามทีมเนี่ยลาวเวียนมามมาเลเซียคือเขาค่อนข้างจะซีเคียวไอตัวสปีดบูได้ดีมากนะประเด็นคือตอนนี้สังเกตได้ว่าพอทีมไทยที่ไม่ค่อยได้เก็บสปีดบูนะครับมันเลยทำให้ทีมไทยตอนนี้คือตามหลังพอสมควรครับ แต่ตอนแรกที่ออกมาแบบห่างกันหวิตอนนี้ผมว่าจะถึง10กว่าวิได้นะไปครับลาวกับพม่าครับลาวกับพมา่าฮะลาวกับพมา่าลาวนำหา่างพม่าพอสมกวรูเลยเพราะว่าลาวก็ปสปีดบูทค่อนข้างเยอะตลอดเวลาครับและไปดีมลาวครับที่ถึงเซคชั่น2ก่อนครับตามมาด้วยทีมพม่าครับนี่เง้ยแล้วก็ตามด้วยทีมไทยครับแต่ทีมไทยรอบนี้ตามหลังอยู่เยอะมากครับต้องเอาใจช่วยพวกเขานะฮะ น้องกำลังเทียนอย่างสุดดครับโอต้องต้องไปเอาปืนเพะวัชิคั้นสองเนี่ยจะเริ่มแจกปืนเอซอลไรเฟิลแล้วแล้วก็แจกของแต่งพอสมควรครับจะไปรอวัดใจกับปืนคนเบาก็ไม่ใช่อะนี่ครับเป้าจะอยู่ในอาคารนะสำหรับเป้านิ่ง ส่วนเป้าที่เป็นเป้าเคลื่อนไหวก็นั่นแหละครับตามข้างนอกแล้วก็จะมีสเปเชียลแทร็เก็ตครับตอนนี้เซกชั่น2ก็ 2> ทีมไทยมาถึงทีหลังครับแต่ว่าแต้มก็ยังกอะกลุ่มผู้นํานครับทีมลาว2 2แต้มทีมไทย22แต้มตามมาพม่า16แต้มครับ ไปครับไปครับทีมลาวกับทีมไทยขับเคี่ยวกันหนักกันสองแต้มครับตอนนี้ต้องหาเป้านิ่งให้เจอเยอะที่สุดก่อนครับแล้วก็ค่อยตีกรอบล้อมไปหาตัวสเปเชียลทาร์เก็ตครับแล้วอ้าวขับชนนะฮะอุ้ยเกือบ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 โอ้มาครับมาจาะที่บริเวณตัวสเปเชียลทาร์เก็ตครับทีมไทยตอนนี้มีโอกาสฉกแต้มแล้วนับเวลาครัห้าสี่สาม สองหนึ่งครับมาครับมีใครอยู่ตรงนี้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับมีมาเลเซียมีเมียนมาครับมีลาวแต่ว่าทีมไทยเพิ่งขึ้นมาแล้วเขาได้เปิดโอกาสยิงก่อนแล้วเมียนมาครับตรงนี้ทีมลาวขึ้นมาไป็นสิบสองแต้มครับทิ้งห่างไปอยู่เยอะพอสมควรทีมไทยตกอยู่ที่สามแต่ว่าก็ดิกกลับมาอกครับเสมอกับเมียนมาแล้วก็เบียดแย่งกันครับค่อนข้างจะหูแต้มต่อแต้มเป้าต่อเป้าเลยครับเาามห่างออกไปทีมไทยตามมาครับเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าแต้มแล้วทีมแอร์ดปลงมาพอดีด้วยยังไงครับ จะส่งคนไปแย่งเก็บไหมหรือว่าจะยังไงแต่มีสีม่วงของทางด้านมาเลเซียครับดักรออยู่แล้วไมาเลเซียทีเป็นที่น้านของเมียนมาดักรออยู่แล้วครับเอ้ลาวดิสีม่วงเออนี่ครับไปเรื่อยๆครับทีมไทยครับเบียดแย่งกับลาวอยู่ครับเพราะว่าทีมลาวเสียคนหนึ่งไปเพื่อเก็บแอร์ดรอปครับแต่ว่าเขากลับขึ้นมาคราวนี้เนี่ยต้องตีเตือนให้ทานแล้วล่ะ ทีมไทยทิ้งห่างออกไปครับก็เลยถึง200แต้มครับแต่พม่าก็เบียดขึ้นมาอีกเหมือนกันครับโอ้ยสามทีมนี้ครับไล่กันมามีเวสเซียตามาแบบติดๆครับก็ใกล้แล้วตอนนี้ก่นเราจะขึ้น200แต้มเป็นลาวครับถึง207ก่อนแล้วมยนมาโซที่2ครับ208ตอนนี้ทีมไทยกําลังพยายามตามกลับมาครับตามกลับมาได้ครับขึ้น200แต้มแล้วครึ่งทางพม่าขึ้นไป2 2 8ครับทีมลาว2 0 2ครับห่างกันอยู่หนึ่งแต้มเบียดกัน6แต้มครับพม่านำอยู่6แต้มพม่านำอยู่6แต้มขึ้นไป11แต้้มพาห คมมากเลยครับโดสุดท้ายนี้เหมือนทีมไทยจะเริ่มล้าหรือเปล่าครับ15แตม้มผ่านไป1 3าแตม้ม11แตม้มผ่านไปครับส่วนพม่าดวลห่างขึ้นมาเป็น16แต้มครับ16แตม้ม16แตม้แตมครับเข้าสู่300แต้มสุดท้ายครับเป็น100แต้มสุดท้าย,ยทีมไทยตามกลับมาครับเหลืออีกเดียวเลครับ21แต้ม้วสำหรับที่2 เบียดห่างกันแต่พม่าก,ก็ยังห่างไปอยู่ครับพม่าเข้าสู่360แต้มแล้วครับ370ยในไม่ช้าแน่น้องเล้ไกลมาทีมเราแซนแล้วทังท,ท,ทีท้ายทีไทยตกไปอยู่ดับสีเฉยครับเอาครับพม่าครับ3า3้แต้มครับขออีกสองเป้าเท่านั้นขออีกสองเป้า อ 18, 3, 3, 3ขออีก2เป้า3า8 3 9 3แปสแล้วแล้วก็เราจะ400อยครับขออีก2เป้าฮึบมาแล้วเหมือนจะมีคนวิ่งตัดหน้าไปแบบนี้เพื่อนบอกให้ไปเอารถมารอรับได้เลยทีมไทยตามกับมายังไม่โดลาครับเหลืออีก3แต้มแล้วขออีก10แต้มแต่เป็นทีมลาวครับถึง400แต้มก่อนทีมไทย4 0 0แต้มแล้วครับอันดับ2ตามมาแล้วอันที่3ครับเป็นพม่าครับอันดับ4คือทางด้านของมาเลเซียออกพร้อมๆกันแต่คนขึ้นรถก่อนคือลาวครับลาวออกไปก่อนครับแล้วสามทีมเหลือ ต่อามาก,กับไทยมาเบียดกันครับบราซิยขวางไว้อยู่ดับสองอะโอ้แล้วเหมือนเขาจะบล็อกกันครับอาวีมไทยพยายามจะออกซ้ายไปแบบออฟโรดออฟโรดเอาแล้วครับเซคชั่น3นี้ จะเป็นจุดตัดสินครับเพราะว่าเซกชั่นสามบอกเลยว่ามันเป็นทางตรงเข้าไปสู่เส้นชัยครับทีมไทยครับพยายามตามหลังกลับมาแต่ว่าด้วยความที่เมื่อกี้โดนบล็อกไลน์ไว้ครับทำให้การขับไปค่อนข้างลาบากเป็นลาวครับขึ้นที่1ครับตามด้วยพม่าอันดับ2แล้วมาเเียอันดับ3ครับทีมไทยอันดับ4ฮะทีมไทยอันดับ4ครับพยายามจะขับตามมาอยู่แล้วดิฟอยู่แล้วเกือบชนเสาไฟฟ้าครับเหียนมาครับติดเสาไฟแทนให้คนไทยไปมาเลเซียกับทางด้านลาวครับกําลังไปกันต่อครับ2ชาติ ไปแบบเงาๆนะครับเพราะว่าไม่มีใครตามหลังมาทีมไทยห่างอยู่พอสมควรครับแต่ตัดราคาลับมาตอนนี้พม่ากําลังจี้ทีมไทยมากําลังจี้ทีมไทยมาทีมไทยก็กำลังจี้มาเลเซียไปมาเลเซียกำลังจี้ทีมลาวไปทีมลาวโดดลงแหลมลงไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่ห้ำของยอดเนินครับผมมองไม่ชัดเลยมุมนี้ อย่ามองจากมุมหน้าเลอเกินครับตอนนี้ทีมเราไปค่อนข้างไกลครับลงเนินไปแล้วแล้วกาลังจะเลี้ยวซ้ายเพื่อตรงเข้าสู่เซคชั่นสามสุดท้ายครับเอาครับมาเลเซียตามหลังทางด้านทีมเราไปแล้วยิงเก็บในตัดเพื่อเร่งสปีดมาแล้วมันจะบี้กันก่อนจะถึงหน้าเซคชั่นสามแต่ก็ยังคงเป็นทีมเราที่ถึงเซคชั่นสามก่อนครับเอารับทีมเราตรงเข้าไปค่อนข้างลึกไปครับส่วนทีมไทยทิ้งห่างพม่ามาพอสมควรแต่ก็ยังอยู่ค่อนข้างไกลแล้วเหมือนจะตามหลังทางด้านมาเลเซียมาประมาณ2วิกว่าครับ เอาครับพยายามรูดของกับลูดกระสุนครับเพราะว่าเซคชั่นสไม่มีแจกแอร์ดอปครับไม่มีแจกแอร์ดอปแล้วครับต้องวัดใจกันที่การยิงล้วๆลครับหาเป้าเรายิงหาเป้าเรายิงหาเป้าเรายิงนี่ครับขู่เก็บไป3เป้า4เป้าล้วต้องฝวาอีกหนึ่งเป้าหรือเปล่า5เป้าเน้นๆครับหูมาเลเซียตัดตรงนี้มาได้เป้าไปโคตรเยอะเลยครับสุเป้านิ่งครับ แล้วเหมือนจะเจออะไรโอ้โหนึกว่าคุณคุณสี่ครับเหมือนนึกว่าจะเจอคุณสี่ฮะเอาละครับยังไงต่อฮะต้องเดินหาเดินหาเดินหาครับโอ้อาจจะมีอาจจะเจอคุณแปดได้ครับแต่ว่าคุณแปดใส่กับไอซ์ไลฟเฟิร์นไม่ได้ครับเอาฮะก็ได้จะวัดใจกับคุณสี่ครับเอาครับตอนนี้เดี๋ยวใลจะต้องดูแต้มนะฮะเพราะว่าอีกไม่เท่าไหร่ก็จะมีตัวของ อ,อ๋อสเปเชียลแทร็กเก็ตโผล่ขึ้นมาครับเอาครับเหมือนว่าจะรวมกลุ่มกันมารอบริเวณสเปเชียลแทร็กเก็ตแล้วนะฮะตั้งป้อมรอแล้วครับแล้วตอนนี้ภาพจากเซสชัน3นี้ครับอีก3 2 1 เป้าบินด่านสุดท้ายครับเปิดให้ยิงกันแล้วฮะทีมไทยขึ้นนำอยู่ครับ52แต้มตามเป็ทีมลาว58แต้มมาเลเซีย46แต้มแล้วก็พม่า20แต้มครับไล่กันหลดๆเลยครับทีมลาวทิ้งห่างไป6แต้มครับ16แต้มแล้วฮะทีมไทยตามมาเหลือ6แต้มอีก1ครั้ง ยังไงครับต้องยิงให้ได้ครับทีมไทยทิ้งห่างขึ้นไปเป็น92แต้มครับทิ้งห่างขึ้นไปอีก4แต้มครับแต่วไปทีนเลาวตามมาทำห่างหกแต้มทีมไทยตามฮะตามขึ้นมานำสี่แต้มครับหกกลายเป็นสี่หกสี่หกสี่หกครับใบหวยหรืออย่างไรครับสลับเป็นนำสลับกันตามครับเอาครับผมว่าค่อยๆไปทีละแต้มครับตอนนี้เป็นลาวกับไทยครับตีคู่กัมา150แต้มทั้งคู่ครับ122แต้มเป็นลาวตีกับมาอีกหนึ่งครั้งครับก่อมันจะเข้าสู่ช่วง200แต้มแรกครับตรงนีี้ททไย12 ทีมไทยเราก็12ครับยังไงต่อครับยังไงฮะยิงยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับยิงให้มันโดนแล้วทีมไทยขึ้น200ก่อนครับห่างออกไปครับเป็น4แต้มแล้วก็กลังถึงครึ่งทางครับไทยจะถึงครึ่งทางก่อนไหมครขออีกเดียวขออีกเดียว2 4ี2แต้มครับทีมเรายังไม่ได้ครับยังตามมาอยู่ครับแล้วทีมไทยขออีกนึบนึงนึบนึงกระโดดขึ้นไป212แต้มครับผ่านครึ่งทางไปก่อนแล้วเป็นชาติแรกตามมาทีมเราครับอยู่สี่อยู่ที่ห่างประมาณ34แต้ม24แต ไปต่อฮะไปต่อครับเอเซียคือ <c oughs> 100แต uh huh. wow. okay. mm ้มอยู่ไกลมากครับไทยมองไปที่300แต้มนะครับตอนนี้เคลืออีก200ครับ200สุดท้ายครับ200สุดท้ายลาวตามมาอยู่ที่50แต้มฮะไปเรื่อยครับไปเรื่อยครไทยครับค่อยๆไหลครับอแต่ว่าทีมลาวก็ยังตามมาแบบไม่ลดละครับเหลืออยู่ประมาณ44แต้ม44แต้มที่เรานำอยู่ครับไทยนำห่างไป54แต้มเปหนึ่งครั้งครับแต่เขาก็ตามกลับมาเหลือ44แต้มไทยครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับ3 5 0แล้วครับขาดอีก150 ไป360ครับ360ครับขออีกขออีกครับเอาอีกครับ370ครับแล้วลาวก็มันจะขึ้น300ครับแต่ไทยก็กลังขึ้น400เช่นกันไทยขึ้น3ลาวขึ้นสามมาแล้วครับเหลืออยู่ประมาณ74แต้มแล้วเขาไล่ไปเรื่อยเดือดสแต้มครับทีมไทยในช่วงรีโหลดครับแต่เขาเกี่ยวแต้มมาได้แล้วก็มันจะขึ้น400แต้มครับ400ครับช่วงสุดท้ายครับช่วงสุดท้ายครับ400ขออีกหนึ่งเป้าขึ้น400ก่อนครับอุยลาวเริ่มตามมาอีกครับเหลืออีกสิบสี่แต้มไทยกระ อยหกเป้าหกเป้าครับหกหกได้ไหมฮะได้ไหมได้ไหม ห้าแล้วครับเหลือสี่เลยครับส right. no? no? no. ี่เป้าสุดท้ายครับสี่ร้อยสองครับสี่เป้าสุดท้ายครับสามเป้าสุดท้ายครับสามเป้าสุดท้ายขออีกสามเป้าครับขออีกสามเป้าทีมลาวกำลังตามมาครับแต่ว่าทีมไทยบอกว่าทิ้งห่างแล้วเพื่อนไปโดดรอลงไปเอารถแล้วครับทีมไทยขออีกเป้าเดียวเป้าเดียวทันไหมได้ไหมได้ไหมต้องได้แล้วละห้าร้อยแล้วครับไทยบอกไม่รอแล้วครับไปแล้วครับคือตัวเพื่อนไปเอารถมารอแล้วมามาเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถใ้เพื่อนไปครับทีมลาวครับยังไงครับครั้งที่สามรถไปแปนตะไแปนแต้มนานแล้วฮะ แล้วทีมไทยครับไปแล้วครับไม่โอแล้วไปแล้วไปไปไปนั่นและครับนี่ฮะขับรถไปครับขึ้นแ้มมาจะตกแลรข้ามหรือไม่เฮ้ยยามีปิิหานะนี่เฮ้ยเฮ้ยรถบั็อกวออะไรเนี่ยโอ้โห โอ้อะไรเนี่ยรถบัคไปติดบนขื่อครับนึกว่าจะแบบว่าโชว์สวยๆแล้วกระโดดแบบโอ้โอ้จะไม่เป็นไรครับก็ยังทำเวลาได้ดีครับ16นาทีกว่าๆครับเข้าเส้นชัยครับ16.15ใะเอ้ย16.05ป่ะผมว่าน่าใช่ครับนี่ครับเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับ16.05นะ เอาครับมาดูนะครับว่าเซ็กชัน3ตรงนี้ครับใครจะหลุดรอดเป็นที่ผัดไปครับแล้วสีฟ้าครับสีฟ้าของเมียนมาโดดลงไปแล้วครับสีม่วงของทีมลาวครับก็เช่นกันเอาแล้วครับเป็นสีม่วงของทีมลาวที่ออกไปก่อนตามด้วสีฟ้าครับสีฟ้าเอาแล้วแต่ว่าอ้าวจอลอเพื่อนจอลอเพื่อนโอ้เกือบครับเกือบไม่ทันเอาแล้วครับแต่ว่าสีฟ้าของเมียนมาไล่ตามไม่ติดแล้วแสงมาโค้งท้ายครับเอ้ยเอาแล้วครับขับคู่กันมาขับพี่กันมา พูดมาจะขึ้นแลมหรือไม่จะเลือจะหรือจะเบี่ยงออกแลมทีมเราเห็นใจขึ้นแลมครับวัดใจแบบทีมไทยแล้วก็โดดลงไปได้พอดีสวยงาแล้วรถติดติดิหรือเปล่าเหินเอาเอาแล้วนี่ติดคว่ำลงไปครับลาวชิงที่วะสุดท้ายออกไปได้ทันนะแล้วโอ้ยสวยมากสวยมากโดดสามระพานเลยครับแล้วกลายเป็นว่าพาวมาครับที่ไปทางเซฟครับก็โลลิสโลรีเทินครับในการที่ทีมลาวครับไฮลิสไฮรีเทินครับเขาทำเวลาได้ดีครับ กระโดดลงไปแล้วเข้าเส้นชัยตามหลังทีมไทยมาอีกหนึ่งนาทีครับนาทีสอนี้ก็เป็นพอลาครับที่สามฮะและสุดท้ายครับก็มาเลเซียที่4ครับตามมาในที่สุดครับโอ้โหโค้งสุดท้ายโค้งวัดใจจริงๆครับกับนิดเดียจริงฮะแล้วสุดท้ายครับสีโดดครับเป็นของทีมไทยครับเป็นของทีมไทยทั้ง4โดดเลยฮะทีมไทยได้ที่1ไปครับ ก็พร e> <Yes> uh> ุ่งนี้ก็น่าจะเป็นรอบของไฟนอลแหละวันนี้เป็นคอลิไฟเ์สเตจนะครับเดี๋ยวก็ติดตามรับชมกันได้นะฮะพรุ่งนี้นะครับอน่าจะไม่มีโหนดห้าผมว่าคิดว่าไม่มีตามนั้นครับ